โอ้ เมนูหยังเจ้า
จักเครื่อง ขัวไก่ขัวไก่
อื้อหือ
กระเทียมพริกไทย ตะไคร้
อื้อหือ
แล้วก็
กินแบบเนี้ยดังแห้งเลยนี่
ราก ผักชี แล้วก็พริกสด
เออ
ถ้ามีพริกแห้งใส่น้ำก็ได้คือกัน
คนทุกอย่างให้เข้ากัน
เพิ่มความเผ็ดร้อน
อืม ขัวไก่ กันไก่ไก่ใต้น้ำเอิ้นได้เบิดแล้วแต่สิเอิ้นติ
อันนี้เฮ็ดสูตรเร่งรัดนะ
อืม
ถ้าเป็นไก่ไต้น้ำก็ ใส่หม้อหนึ่ง
เออ
อันนี้เราเอาเฮ็ด
อันนี้ใส่น้ำเอาเจ้าเอาติ
เป็นอูเอาเลย
เออ เฮ้ย
ก็ใส่
คัก
นี่ที่เด็ดเขาอยู่หม้อนี้
มองยัง มองนี่
ล้ำกับผงชูรสกระน้ำล้างครกนี่แหละครับ
<laughs> มาครับมาครับ
เนี่ย
FC แฟนตัวยงเนาะ <laughs> เอา
ที่เด็ดมันอยู่นี่
เออน้ำล้างโคก
ที่จริงมันก็บ่ได้แซ่บอิหยังมากมายดอกมันเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่า บ่อยากให้เฮาล้างครกบ่อยากให้เฮาเอาครกเป็นแค่
<laughs> เอาก็ ให้มันเอาอัน กากมันมาให้เบิดเนาะ
เออ
ยังบ่เสียถิ่มซื่อๆอืม
มัน เป็นกุศโลบายของคนโบราณเฉยๆ
เออ
เอาไปข้างก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยปรุงนะครับ
เออเอา
ก็มีใบมะกรูดใบกะเพราใส่ทีหลัง
อืม มื้อนี้มาเฮ็ดกินไก่เด้ ฮอดเดชอุดม <laughs> แล้ว
ข้ามฟากมาตั้งแต่เชียงใหม่พุ่นเนาะ
<laughs>
คนละที่คนละแดน
จากเชียงใหม่มาเดชอุดม เนาะ คัก โอ้ ควันหอมๆ เป็นไดเฮ้ยได้การไป
ท่านได้ปรุงนิดหนึ่งโอ้ไต่ก็เลยซอยตัวนี้ว่ามันเขาซอยมาให้แล้ว
<laughs> นั่นแหละมันจังคัก
เออ
โอ้ย มันบ่แม่นเบอร์เดียวกันติ
ปรุงก่อนปรุงก่อน
ปรุงรสนิดหน่อย
รสให้แซ่บหนอ ทำกับข้าวขาดเกลือไม่ได้
ใส่เกียร์ ใส่ลงไป
ขาดเกลือขาดใจ
<laughs> ขาดเกลือขาดใจ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยโว้โว้ <laughs>
อย่าปากอย่าปาก
อืม
ผงปรุงรส
ใส่ลงไป อืม
สำนีกระเสียบแล้วเห็นน่ากินซื่อ
ดี <laughs> เอา เหมือนเดิมพี่น้อง นัวเลิกเหมือนเดิม
มันต้องเผ็ดเค็ม
อืม เฮ้ย
รสชาติที่ต้องการ
เออ ไปใส่เก่าฝนไปน้ำแท้
ออกมาแต่เชียงใหม่เลยนี่
เดชอุดมฟ้าขาดแล้วตอนนี้ย้อนว่าเหลิมชัยมา <laughs> เอาฝนมาแต่เชียงใหม่ติเจ้า
เออ
อุ้ยขั้นตอนสุดท้ายบ่นี่
เผ็ดร้อน
บ่ใส่ปลาแดกบ่ สูตรนี่
มันเข้มแล้ว
เออ เออคักคัก เอาคักคักโลด ฝนกระตกคัก แนวกินก็เป็นตาแซ่บคัก ไปแล้ว มาบัดนี้
เผ็ดร้อน